สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกประสานสุขมีนะครับ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถาสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางได้รับแจ้งมีเหตุเล่นการพนันชนไก่ครับ
คุณคนนี้ตาบอดเป็นนักพนันไก่ชนถึงตาบอดแต่ใจรักการชนไก่อย่างยิ่งวันนี้ก็เอาไก่มาชนกับเขา
เฮ้ยวันนี้นะเว้ยไก่ของเองเนี่ยสู้ข้าไม่ได้แล้วเจอไอ้โต้ข้างทองไปเรียบร้อยงานเนี่ยขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาเอาหนีหนีหนีแล้วหนีหนี
เฮ้ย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 ไก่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 
ลุงหนีก่อนหนีก่อน
ไก่ แกจะเอาไก่ข้า
บอกให้หนีก่อน
ไก่ไก่ไก่เหรอเหรอเหรอ
เออจะห่วงอะไรกับไก่แล้วหนีก่อนหนี
รอด อยู่ตรงเนี้ยปลอดภัย
<laughs> ปลอดภัยมากๆเลยแอบข้างรถตำรวจเลยปลอดภัยจริงๆเก่งมาก
รอด
ทางคุณตำรวจจับใครไม่ได้เลยครับจับได้แต่ไก่ของตาตาบอดเนี่ยได้ตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย เสียงเสียงเสียงนี่เสียงนี่ไก่ไก่โอ้ไอ้โต้งลูกพ่อไอ้โต้งลูกพ่อ
นั่นจำเสียงได้
ไอ้ไอ้โต้งไอ้โต้งลูกพ่อไอ้ไอ้โต้งโต้งเอ้ยโต้งกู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 โต้งโต้งลูกพ่อว้ายไอ้โต้งลูกพ่ออยู่นี่เองโอ้โหขอบใจนะพ่อหนุ่มแม่ที่เอาไก่มาให้เนี่ย
เฮ้ยใครก็เอามาให้แกตำรวจเขาจับไก่แกมาได้โอ้ยเฮ้ยเขาเป็นตำรวจครับพี่ตาบอด
อุ้ยไม่งั้นน่ะหาไม่เจอ นี่ไก่ลุงเหรอ อ๋อเนี่ยนะไก่ลุงเลยขอบใจมากนะขอบใจมากพ่อหนุ่มนะ
นั่นนั่นขอบใจด้วย
เออก็ก็ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อ่ะสอง
สามขีด
อ่ะสามขีด <laughs> สามขีดสิบเอกเลยล่ะ
ลูกเอ้ย ถาม อยากใจจริงเอาแบบว่าพูดแบบว่าใจลุงเนี่ยนะชื้นไปเลยนะว่าเออเอ็งเนี่ยเป็นทหารใช่ไหม
ยังอีก
ตำรวจ ว่าแล้วตั้งสามเขตเป็นตำรวจ ไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวไปไหนลุงไปด้วยกันไปไปด้วยกัน
เอาเอาเอา
อ้าวไปไปไปด้วยกัน
เอาไก่ไปได้ไหมเอาไก่ไปได้ไหม
ยังคิดจะวิ่งอีกเหรอลุงแหมน่าจะวิ่งตั้งนานแล้วล่ะครับแหมถึงตาบอดแต่หูดีมือดีนะคลำเจอสิบเอกเลยดูสินั่น
จับไก่ชนได้ปั๊บผมก็ เดินเดินเพื่อไปขึ้นรถ ตำรวจกลับสถานีนะครับแล้วก็พอ พอเดินผ่านชายตาบอดของไก่มันก็ขันขึ้นมาบอกว่าขันขึ้นมาแล้วชายตาบอดก็ตะโกนบอกด้วยบอกว่าเออเฮ้ยนั้นไก่นี่เอาไหมตัวนี้นะตัวนี้มันมีราคาหลายตังค์ว่าอย่างเงี้ย
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกประสานสุขมีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.วังทองหลางเจ้าของเรื่องตาบอดชนไก่